พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ธรรมะสุขใจ กับธรรมชาติรู้ค่ะ ขออนุโมทนากับ นักภาวนาทุกท่านที่มีความตั้งใจดี เป็นไปเพื่อ การปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาเป็นทางแห่งมรรค ที่เราจะต้องเดินนะ เดินเพื่อทางพ้นทุกข์เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ในการที่ จะพัฒนาตน เพราะการปฏิบัติของพระพุทธศาสนา เป็นไปเพื่อเหตุและผล เป็นไปเพื่อเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นบุคคลที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากการมีสติรู้ นะ มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ โดยมีลมหายใจ เป็นวิหารธรรมหรือพุทโธ ในการที่จะกลับเข้ามาสู่เขาเรียกว่ากายาวานาคืบนี้ หรือว่าทำกายนี้ให้เป็นวัด ฉะนั้นเราจึงต้องปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงซึ่งเขาเรียกว่า เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะคะ แล้วมีความสุขได้ ภายในใจของเราโดยไม่ไปยึดถือสิ่งต่างๆว่า สิ่งนี้แหละที่ทำให้ฉันมีความสุขหรือมีความทุกข์ มัวแต่ไปยึดสิ่งที่เป็นด้านนอกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น บ้านรถสิ่งของหรือคนรัก หรืออยากจะทำอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเป็นไปตามใจเราเพราะความอยากทั้งหมด นั่นเราถูกครอบไปด้วยกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหมด ฉะนั้นการปฏิบัติของเรา ซึ่งเป็นนักปฏิบัติเนี่ย จะต้องค่อยๆสำลอก สำลอกความไม่รู้เขาเรียกว่าอวิชชาออกไปเรื่อยๆอ่าจึงต้องกลับมาสู่ ตนเองให้มาก นะคะ กลับมาอย่างไรให้มารู้กายจิตตนนะ เราเนี่ยฟังเสียงข้างนอกมาตลอดเลย เสียงของคนนู้นคนนี้บ่น เสียงของสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะดี อ่าแล้วเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ด้วยกิเลสของเรา ด้วยความโลภก็ดีความโกรธหรือความหลงยึดมาทั้งหมดว่าเป็นตนของตนนั่นคือภพชาติทั้งหมด เรากำลังสะสมภพชาติ ให้กับจิตของเราซึ่งเป็นคลังนะ กี่ภพกี่ชาติแล้วที่เราสั่งสมมาจนมาถึงชาติปัจจุบัน ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐแล้วจงเปลี่ยนจากคำว่าคน ให้เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐมีการพัฒนา เพราะปกติแล้ว คนเนี่ย ก็จะต้องเดินตามลิขิตของวิบากกรรม เราหนีไม่ได้เพราะเรายังอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ เราถูกตั้งชื่อมาให้เป็นนายกนายขอ แล้วเราก็จำได้ว่านี่คือพ่อแม่พี่น้อง อ่าบ้านรถสิ่งของนี่เป็นของเราตามอำนาจแห่งทานศีลภาวนาที่ทำมาตั้งแต่อดีต เราก็เกิดผลในชาตินี้ ด้วยความไม่รู้ของเราเพราะว่าเราเกิดมาเราก็ไม่ได้ปฏิบัติต่อนะครั้นเมื่อเข้ามาสู่การปฏิบัติภาวนาจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องของขันธ์ห้าซึ่งขันธ์ห้าทั้งหมดเนี้ยเป็นสมบัติของโลกทั้งหมดแต่จิตไม่รู้เลยว่าสิ่งเนี้ยเป็นสมบัติของโลกเขาเรียกว่าสมมุติเป็นมายานะ จิตไม่รู้จึงไปยึดเอาว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นของเราทั้งหมด เราจึงต้องสอนจิตด้วยสติปัญญา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราอยู่กับปัจจุบันทุกขณะ วิธีที่จะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันทุกขณะคืออยู่กับลมหายใจ เราทิ้งลมหายใจมานานมากแล้วเขาเรียกว่าหายใจทิ้ง หายใจเข้าออกไม่เป็นจังหวะ หายใจเข้าออกด้วยการที่ไม่เคยระลึกรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เกิดมาก็ต้องใช้ลมหายใจ อยู่ในท้องแม่ก็หายใจทางสะดือนะ พอเกิดมาปุ๊บได้สมบัติชิ้นสำคัญกายนี้กับลมหายใจนี้กายนี้จิตนี้ลมหายใจนี้ ฉะนั้นเราทิ้งลมหายใจโดยการไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งนี้ละถ้าขาดไปนะ ตายแน่ๆสิ้นลมเคยได้ยินเนาะ ฉะนั้นเราจึงต้องมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกให้มาก พยายามให้คุณค่ากับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆเราก็จะได้ความรู้สึกที่ดีสูดออกซิเจนเข้าไป หายใจออกยาวๆเท่ากับว่าเรากำลังบริหารกายและจิตบริหารลมหายใจให้เป็นจังหวะมากขึ้น ลมหายใจนี้เป็นยาวิเศษนะ สามารถรักษาร่างกายเราได้ทั้งหมด นะเมื่อเราหายใจดีแล้วเป็นจังหวะ สุขภาพกายสุขภาพจิตก็ดี อืมเมื่อปฏิบัติจนกลายเป็นถึงซึ่งจิตเนี่ยก็สามารถมีความสุขได้ที่จิตแม้กายจะป่วยเราก็มีความสุขได้เพราะเรารู้แล้วร่างกายเนี่ยเราแค่ยืมโลกมา สุดท้ายแล้วหมดลมหายใจก็ทิ้งไว้ในกับโลกใบเนี้ยจนเน่าเปื่อยทิ้งเป็นซากปุ๋ยไปเป็นดินไป ฉะนั้น เราส่งจิตออกนอกไปทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมามากแล้ว ยิ่งไปฟังเสียงของผู้อื่นเนี่ย ตัดสินโดยการเสียงเพราะ ฉันก็มีความสุข เสียงด่าฉันก็มีความทุกข์ ให้เรามองไว้เลยโลกธรรมแปดเนี่ย มีโลภอ่า มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญต้องมีนินทามีสุขต้องมีทุกข์นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยนะ เราบางทีเราไปฝืนธรรมชาติโลกว่าทำไมคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้เขาเป็นก็เรื่องของเขานะ เรามีหน้าที่ไม่ประมาทระวังจิตเจ้าของพอแล้ว บอกแล้วไงว่าเราไปฟังเสียงข้างนอกไปเห็นเสียงข้างนอกจนลืมใจเจ้าของ ต่อไปนี้ให้ฟังเสียงใจตนเอง ฟังดูว่ามันจะพูดมันคิดอะไรก่อนที่มันจะล้นออกมาเป็นการกระทำหรือคำพูดทั้งหลาย นั่นเท่ากับว่าเราระวังแค่ ในกายวานาคืบเรา แก้ไขที่เรานะการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไปแก้ผู้อื่นให้เข้าใจเรา เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามมรรค มัชฌิมาปฏิปทาแห่งศีลสมาธิปัญญา เมื่อนั้นจิตเราจะพัฒนาขึ้นการกระทำของเราก็ย่อมสำรวมเป็นการสำรวมกายวาจาใจนั่นคือศีลธรรมชาติ เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วการปฏิบัติย่อมส่งส่งผลที่ดีและมีความสุขให้กับตนเอง ไม่ใช่ว่าไปปรับที่คนอื่นเพื่อให้ฉันมีความสุข แต่ฉันมีความสุขได้จากการไม่ยึดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งเนี้ยเป็นฉันได้ยิน อ่าได้ยินมาสิ่งไม่ดีก็ทุกข์ได้ยินสิ่งที่ดีมาก็มีความสุขเราเอาความสุขทุกข์ไปแขวนไว้กับคนอื่นไว้หมดเลยแขวนไว้กับบ้านลูกเต้ารถสิ่งของทั้งหลายเงินทองแล้วเราก็บอกว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขเงินทองทำให้ฉันมีความสุข หากคนที่มีเงินทองแล้วมีความสุขอ่ะ ทำไมผู้ที่มีเงินทองจึงไม่บรรลุธรรม อ่าเห็นไหมหรือคนที่มีเขาเรียกว่าอำนาจวาสนาหรือเป็นใหญ่เป็นโตทำไมไม่บรรลุธรรม นั่นเป็นเพียงสิ่งล่อเขาเรียกว่าเมื่อมีแล้วคุณโลภไหมหรือว่าคุณมีทรัพย์และเอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์แห่งแห่งตัวเองในเรื่องของความไม่ประมาทก็คือไปสร้างบุญบารมีอ่าเมื่อเราสร้างทานบารมีเราก็ไม่ประมาทนะ เพราะว่าเราสามารถ อ่าให้เขาเขาก็ย่อมรักเรา ให้แกงหม้อเดียวรอบบ้านเมื่อเรามีปัญหาปุ๊บแกงหม้อนั้นแหละจะช่วยเรา เพราะว่าเราเคยให้ทานกับคนอื่นไว้แล้วเขาก็ย่อมให้ความรักและเอ็นดูเรา ฉะนั้นการให้ทานเป็นสิ่งเบื้องต้นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เราจึงต้องระมัดระวังจิตใจเจ้าของนะอ่าเมื่อทำทานจนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นปกติแล้วแต่ทำไม ความทุกข์ไม่หายสักที เพราะว่า เรามัวแต่วิ่งที่จะสร้างทานจนลืมเจ้าของนะ เพราะว่าการสร้างทานทำให้เราสุขก็จริงแต่เรายังไม่ได้แก้ไขจิตเจ้าของฉะนั้นจึงต้องเข้าสู่ความเป็นศีลคือความเป็นปกติเมื่อเรารักษาศีลดีแล้วศีลนั้นก็ย่อมรักษาเราจิตใจเราจะเป็นปกตินะ เมื่อเป็นปกติเป็นบาทฐานที่ดีแล้ว เราย่อมมีสมาธิในความตั้งมั่น เป็นฐานที่ดีแห่งการเจริญปัญญาและภาวนา เพราะว่าการเจริญปัญญาและภาวนาเป็นการละซึ่งความยึดถือ ละกิเลสตัณหาอุปทานด้วยการมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน ในเมื่อเราเกิดตายเกิดตายตลอดเวลาในทุกเซลล์อนูขนเนี่ย ความคิดก็เกิดดับเกิดดับ ความเห็นทุกอย่างเกิดดับเกิดดับและอะไรมาเป็นเรา เราเราไม่รู้ไง ไม่รู้ตามความเป็นจริงเพราะอวิชชาครอบงำฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็เริ่มสำลอกและถอดปมอ่าถอดปมคลี่คลายปมแห่งวัฏฏะสงสารออกจนกลายเป็นบุคคลที่เริ่มหลุดเขาเรียกอะไร หลุดจากกิเลสตัณหาออกอุปทานไปเรื่อยๆ เราก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความสุขเพิ่มขึ้นจากการที่รู้ความจริงไม่ใช่ไปวิ่งแสวงหาสิ่งต่างๆให้สุขนะ แต่เป็นความสุขที่รู้ความจริง ความจริงว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ร้อนนะ พระอาทิตย์ส่องแสงทำให้มีกลางวัน บางคนก็มองว่าทำไมกลางวันทำไมไม่เป็นกลางคืนวิ่งตามความเห็นเจ้าของ อ่าทำไมร้อนจังทำไมไม่เย็นอ้าวไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติหมดเลยฉะนั้นอย่างเดียวสำหรับนักปฏิบัติ รู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงแห่งคุณสมบัติของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของทั้งหลายย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาเป็นอนิจจัง ทุกอย่างทนอยู่ได้ยากไม่เห็นมีอะไรอยู่กับเราไปตลอดให้เรามองว่าเมื่อเราได้พบเดี๋ยวเราจะต้องจากเมื่อเรามีเดี๋ยวมันก็ต้องเสื่อมสลาย เมื่อสิ่งนี้ใหม่ต่อไปก็ต้องเก่า เราอย่าประมาทนะให้เราเข้าใจแบบนี้เห็นความเป็นอนิจจัง ทุกอย่างมันเสื่อมสลายตลอดเวลามันไม่มีตัวตนอยู่จริง เราล้วนแต่สร้างขึ้นมาเป็นสมมุติทั้งหมดแล้วเราก็บอกว่าสิ่งนี้ อ่าเป็นสิ่งที่ฉันรู้ว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้คำว่าสามีต้องดูแลภรรยา อ่าส่วนสามีก็มองภรรยาว่าเธอต้องเป็นแม่บ้านที่ดีโดยไม่ได้มองเลยว่าเขาเป็นของเขาแบบไหนยังไง คนยังไม่ได้พัฒนามันย่อมยังไม่สามารถเจริญได้ก็ต้องเข้าใจ ให้ความอดทนให้ความเพียรความเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นนะ ให้ทำมองธรรมชาติตามความเป็นจริงนะอย่าเปลี่ยนแปลง อ่าความคิดมันก็มีหน้าที่คิดนะอ่าเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเขาทำงานเขามีหน้าที่คิดอ่าเขามีอารมณ์เราก็รู้ว่าอารมณ์นั้นมีแต่เราไม่ไปยึดในอารมณ์เท่ากับเราไม่ลงไปอิน ถ้าเราลงไปอินเท่ากับว่ามันจะเป็นเราของเราทันทีแล้วเราก็แสดงความเป็นเราเกิดขึ้นอ่าเห็นไหม คำว่าสัมปชัญญะรู้เรารู้เขามันก็ขาดหายไป เราไม่ชอบยังไงคนอื่นก็ไม่ชอบอย่างนั้นอ่าเราไม่ชอบเขาด่าเราก็อย่าด่าเห็นไหมเขาด่าเราก็กิเลสของเขาแต่ถ้าเราด่าเขานั่นกิเลสของเราเขาด่าเราก็เรื่องของเขาเขาก็ทุกข์ของเขาเองเขาร้อนของเขาเองเราก็มีหน้าที่แค่สักแต่ว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินไป อืมนั่นเท่ากับว่าเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการรู้ตัวทั่วพร้อมมีศีล ความเป็นปกติมีสมาธิตั้งมั่นมีปัญญาในการละวางได้ตลอด รู้ทุกเรื่องเหมือนคนทั่วไปนะแต่ที่ต่างจากคนอื่นคือเป็นจิตที่สามารถละวางได้ทุกขณะเพราะทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับเป็นธรรมดา เขาด่าเราสุดท้ายเขาก็เสียงด่านั้นก็หมดไป อ่า เขาให้สิ่งของเราสิ่งของนี้เดี๋ยวก็หมดไปสลายไป อ่าบางทีอยู่ดีๆเขาให้ของเรามาเต็มๆละเป็นน้ำขวดหนึ่งเราเตรียมตัวจะกินไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเดินออกมาเขาเอาไปกินแล้วเราก็รู้แล้วไงสิ่งใดที่เกิดขึ้นที่เราเห็นสิ่งนั้นย่อมดับ เมื่อเรากลับมาน้ำหมดก็เป็นธรรมดาน้ำมันย่อมหมดอยู่แล้วดับอยู่แล้วไม่มีนะน้ำของเราของเขาเท่ากับว่าเราให้ทานเขาไปอีกต่างหาก อ่าพยายามคิดให้เป็นบวกเป็นกุศล เอาความเพียรมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางที่เป็นกุศล รักษากุศลนั้นไว้ อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิด อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเคลียร์มันออกไปฉะนั้นเราเป็นผู้เลือกความสุขให้กับตนเองได้โดยการไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใด อ่าถ้าเราไปยึดในความสุขเมื่อมันไม่สุขมันทุกข์อยู่นั่นน่ะเราก็ทุกข์อีกแล้วเพราะเรามัวแต่จะไปหาสิ่งที่เป็นความสุขซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทุกข์อยู่ ฉะนั้นวิธีแก้ก็คือให้เห็นทุกข์แต่อย่าไปยึดในทุกข์เพราะทุกข์นั้นไม่ใช่ของเรา ขันธ์ห้าแค่ทำหน้าที่เท่านั้นเอง อ่านี่คือความจริง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกแล้วสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเป็นของเราทั้งนั้นไม่ว่าบ้านรถสิ่งของสุดท้ายแล้ว มันก็สลาย เขาเรียกรถได้ยังไงก็เอามาประกอบกันจากยานอ่ะยางเป็นตัวถังเป็นตัวเครื่องเป็นพวงมาลัยสุดท้ายแล้วประกอบกันขึ้นมาเรียกว่ารถ อ่าเห็นไหม แล้วเราก็เชื่อว่านั่นเป็นรถอ่าทุกอ่าทุกอย่างมันเสื่อมสลายตลอดเวลาเรามองไม่เห็นเลยนะเขาเรียกว่าเสื่อม ยุบยิบยุบยิบทั้งร่างกายทั้งสิ่งของทั้งหมดเลยความคิดความเห็นเสื่อมตลอดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ตาเราไม่เห็นเราจึงเชื่อว่า เรายังอยู่ตรงนี้เพราะเราไปยึดแน่นมากด้วยอุปทาน ว่าเรามีจริง ความคิดของเรามีจริงความทุกข์ของเรามีจริงเราไปเชื่อหมดเพราะว่าอวิชชามันครอบเราไว้ด้วยกิเลสตัณหาอุปทาน แล้วเราก็อยากจะได้ทรัพย์มามากๆก็เลยโลภ ไปเบียดเบียนทรัพย์คนอื่นมาเป็นของตนเพราะเชื่อว่าตัวเองมีจริงก็เลยบำรุงบำเรอให้กับตนเองและคนของตนเองจนทำผิดศีลผิดธรรมแล้วเท่านี้เป็นยังไง ก็ร้อนรุ่มในใจอ่าเห็นไหม ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะกติกาโลกเขามีนะ ฉะนั้นเราก็อยู่กับกับกติกาโลกนะอืม ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมตามทวงหนี้พูดจาพูดคุยมีตบะในการเป็นผู้นำสามารถปล่อยอ่าสามารถละ อ่าเขาเรียกว่าสามารถอยู่กับสังคมโลกได้เป็นปกติ นะแต่การเคลียร์จิตคือเคลียร์ที่ภายใน นะไม่ใช่ว่า อ่าไม่ตอบโต้ดีกว่าหยุดให้เขานั่งด่าเราอยู่งั้นน่ะบางทีเราก็บอกเขาก็ได้นะอ่าให้เป็นเหตุเป็นผลไปไม่ใช่ว่าทิ้งไปตลอดจนเขามาเหยียบย่ำเราอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้เราก็พูดไปด้วยเหตุผลแต่ถ้าพูดไปแล้วเหตุมันต้องโดนตีกลับแน่นอนละวางได้ที่จิตใจ เพราะว่าเรามีสติปัญญากับการที่จะทำสิ่งใด ด้วยความระมัดระวังแล้วแต่ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยก็ยอมรับได้นี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้องก็ขอให้ทุกท่านพัฒนาจิตของตนเองอยู่ทุกขณะ เพราะว่าการปฏิบัติตนเนี่ย เป็นการปฏิบัติให้เป็นผู้ที่มีเหตุผล นะเป็นผู้ที่เข้าใจความจริงและเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองขึ้นนะเราปฏิบัติเพื่อการบวชเรียน บวชเรียนเพื่อเป็นคนใหม่ ทำวิถีใหม่ๆอย่าทำวิถีเดิมๆซึ่งวิถีเดิมนั้นเป็นวิบากกรรมที่เราซ้ำซากมากี่ภพกี่ชาติแล้วเกิดตายเกิดตายก็ยังมาเป็นแบบเนี้ยเพราะเราไม่เคยเคลียร์จิตเจ้าของเองเลยฉะนั้นมันหลอกเราไม่ได้แล้วนะวิบากกรรมเราเนี้ย ขันธ์ห้าหลอกเราไม่ได้แล้วนะว่ามันเป็นเราอ่ะ ฉะนั้นเราจึงมีจิตใจในการที่มีสติปัญญาในการวางซึ่งขันธ์ห้าโดยการไม่ยึด มันกำลังเชี่ยวกาดในจิตเราเป็นอาการของจิตนะแต่มันไม่ใช่ตัวจิตพอจิตมีสติสมาธิปัญญามีศีลสมาธิปัญญาเดินตามมรรคองค์แปด เขาก็สามารถละวางขันธ์ห้านั้นได้โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นณสิ่งนั้นเป็นเรา เราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริง ในการที่จะละวางซึ่งภพ ภพคือการยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเราเป็นของเราจึงเกิดอุปทานขึ้น ฉะนั้นอย่างเดียว ถ้ายึดเมื่อไหร่นั่นคือภพเกิดทันที มีหน้าที่แค่รู้ สักแต่ว่ารู้ แล้วก็วางที่จิตนะ ความผูกพันย่อมไม่เกิดขึ้นที่จิต แต่หน้าที่การปฏิสัมพันธ์ ความผูกพันของพ่อแม่พี่น้องเพื่อน อ่า ญาติ หรือว่าเพื่อนร่วมมนุษย์ อ่า เพื่อนมนุษย์ร่วมโลก ร่วมวัฏสงสาร เรายังอยู่ อ่า ด้วยความเข้าใจเกื้อกูลจริงใจแบ่งปัน แต่การสละละวางความผูกพันอยู่ที่จิต นั่นเท่ากับว่าเราอยู่กับโลกได้โดยธรรมไม่ขัดแย้งกัน อ่า องค์หลวงพ่อคำสดท่านบอกว่าธรรมที่ พิจารณาง่ายๆเลย คือธรรมแห่งการตรัสรู้ หรือโพชฌงค์เจ็ด คือการตัดรู้ ตัดรู้คืออะไร รู้สิ่งไหนก็อย่าไปยึดในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา เพราะเรามีหน้า อ่า วิญญาณเขามีหน้าที่รู้ แต่จิตเนี่ยอย่าไปเชื่อวิญญาณ จิตเป็นพระอาทิตย์อย่าไปเชื่อแสงนะ เราบอกว่าแสงอย่ามีมันไม่ได้ค่ะ เรายังอยู่กับขันธ์ห้านะ แต่เราอ่ะไม่ยึดเขาได้ เท่ากับว่าเราสละละวาง เริ่มไม่เชื่อในรู้แล้ว เราจะระวังความรู้มากเลย เพราะอะไร เรารู้มาทั้งชาติแล้วรู้มากี่ชาติแล้วรู้แบบหลงหลง รู้อะไรก็หลงนะ เพราะหลงรู้อยู่ ฉะนั้นต่อไปนี้จะไม่เชื่อในรู้สักทีเดียวแล้ว แต่จะสักแต่ว่ารู้และนำมาพิจารณาก่อน ให้เป็นเหตุผล ไม่เป็นปัญหากับใครแน่ๆ แล้วค่อยแสดงออกไปโดยการพูดหรือกระทำ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีเหตุผลวิตกวิจารเป็นธรรมของพระโสดาบัน เห็นไหม อ่า ทุกอย่างมีเหตุผลนะ ในการสละละวาง ฉะนั้นคนปฏิบัติ ไปคิดว่าตัวเองปฏิบัติเพื่อเรียน จึงไปเรียนรู้มากมาย แสวงหาแต่การเรียนภายนอกหมดเลย ลืมหันกลับมาดูตัวเองว่า ไอ้คนที่ทุกข์นะคืออยู่ตรงนี้นะ เราต้องมาแก้ที่ตรงนี้ แก้ที่กายาวานาคืบที่ยึดอยู่เนี่ย อืม คนอื่นไม่เกี่ยว คนอื่นแค่ ตัวประกอบ อ่า แล้วก็ตายจากกันแล้ว ชาตินี้มาเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นเพื่อน สุดท้ายตายจากกันไม่รู้เป็นใคร มาจากไหนก็ไม่รู้ มาเกิดในท้องนี้ก็เลยกลายเป็นคนนี้คนนี้เป็นลูกเต้า เพราะกรรมหมดเลย ไม่ใช่กรรมของใคร เป็นกรรมของตัวเองทั้งหมดเลย แล้วเราก็ไปโทษว่าคนโน้นคนนี้ทำ เพราะไปยึดว่าตัวเองเนี่ย เป็นเรา อ่า ความคิดเป็นเรา ความจำเป็นเรา แล้วก็นั่งทุกข์กับความจำ นั่งทุกข์กับความเห็น นั่งทุกข์กับร่างกายนี้ แล้วก็เชื่อว่าร่างกายนี้ทำให้ฉันเจ็บฉันป่วย จริงๆแล้วกายป่วยจิตไม่ป่วยนะ ถ้าเป็นจิตที่ถูกพัฒนาและมีสติปัญญา เขาจะไม่ยึดในสิ่งใด เพราะเขาสบาย เขามีความสุขกับตัวเองแหละ เพราะเขารู้เท่าทันหมดเลย อ่า ไม่ยึดเลย เมื่อนั้นคุณเท่ากับถอดสลัก สลักเงื่อนแห่งวัฏฏะสงสารออกไปเรื่อยๆจนในที่สุด ภพชาติย่อมดับไปในที่สุดเพราะเราไม่สั่งสมภพและในปัจจุบันแต่เราจะไปเคลียร์ภพที่ค้างค้างในจิตออก เพราะคนเก่าๆยังมีก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแม้แต่เรายังไม่มีเลยเรามีหน้าที่แค่จิต ผ่องใสมีความสุขและอิสระ นี่เท่ากับว่าเราไม่หาเรื่องไปยึดสิ่งต่างๆเป็นตนแล้วนะจิตเนี่ย นะจิตก็มีหน้าที่แค่รู้อิสระไม่ได้มีหน้าที่ไปรู้แล้วยึดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตนเท่ากับว่าจิตไปหลงวิญญาณเป็นตัวเองนะซึ่งตัวเองก็มีหน้าที่อิสระแต่หาเรื่องไปยึดเพราะอะไร ไม่มีหลักยึดอ่าช่วงแรกต้องยึดไว้ก่อนยึดพุทโธลมหายใจสุดท้าย สบายแล้ว ไม่ต้องไปอาศัยอะไรละฉันสุขได้เองโดยการไม่ยึดในสิ่งใดไม่ต้องไปวิ่งหาว่าง ไม่ต้องไปวิ่งหาสุขเพราะว่าว่างเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นไม่ว่างมีสมาธิเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นไม่มีสมาธิแล้วคุณจะยึดถือสิ่งต่างๆได้ไง เราก็แค่รู้ มีสมาธิก็รู้แต่สมาธินี่ก็ไม่เที่ยง พอสักพักสมาธินั้นหายไปนั่นไงสมาธิหายไปแล้วก็แค่มีหน้าที่รู้ปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นมันย่อมดับไป แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายอยู่กับแค่ปัจจุบัน อ่าแต่ว่าเราหนีปัจจุบันไปหาสิ่งอื่นก็เลยไม่รู้ฉะนั้นเมื่อรู้แล้วเป็นวิชาแล้วก็ขอให้รักษา ความจริงอันบริสุทธิ์นี้ความจริงที่เป็นธรรมชาติแท้ เมื่อธรรมชาติเข้ากับธรรมชาติของจิตย่อมไม่มีผลต่างทำให้เราต้องมาลังเลสงสัย เมื่อนั้นคุณสามารถพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ด้วยการหมดเครื่องเสียบแทงกับตนเองด้วยความรู้ตามความเป็นจริงซึ่งเป็นจิตที่อิสระ พ้นทุกข์ได้ในชาติปัจจุบันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน มีอริยทรัพย์ภายนอกภายในเต็มเปี่ยม สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ด้วยความเข้าใจอย่างไม่ยึดติดให้เป็นการสั่งสมภพชาติฉะนั้นเมื่อไม่ยึดภพชาติก็ย่อมน้อยไปน้อยลงไปเรื่อยๆเป้าหมายสำคัญของเราให้ยึดว่าทุกย่างก้าวคือเดินออกจากวัฏฏะสงสารนั่นคือการเดินจงกรมที่ถูกต้อง หายใจหมายถึงหายใจเพื่อตาย เพื่อจะได้รู้ว่าทุกอย่างเกิดตายเป็นเรื่องธรรมดา นะฉะนั้นก็ขอให้เห็นคุณค่าของลมหายใจ และอยู่กับตัวเอง ธรรมชาติของจริงทรัพย์สมบัติของจริงนั่นคือลมหายใจ และกายเนี้ยรักษาเขาให้ดี เพราะว่าอุตส่าห์เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีก็ขออย่าให้เสียชาติเกิดขอให้เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐรักษาธรรมภายในเพื่อละวางจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานนะคะสาธุเจริญในธรรมค่ะ